สวัสดีครับ <coughs> EP 2 นะครับ พูดตรงๆนะ ไม่ว่าคุณจะมีอุปกรณ์อะไร ในการใช้เทคโนโลยี คุณจะทำงานดีหรือคุณจะทำงานไม่ดี ผมว่า คุณควรอยู่ คุณเงียบดีกว่านะฮะ คุณอย่าไปขู่เขา อย่าไปขู่เขาว่าคุณมีอุปกรณ์อะไร อย่าไปขู่เขาว่าเขาอะคิดจะทำอะไรคุณไม่ได้นะฮะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีอุปกรณ์อะไร หรือโปรแกรมอะไรทางเทคโนโลยี คุณอย่าไปหาขู่เขานะฮะ เพราะบางทีน่ะ คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่มีอะไรนะฮะ ถ้าสักวันหนึ่งคุณเจอต่อเขาให้นะฮะ ผมพูดจากใจจริงนะ ผมไม่เคยโยนประเด็นไปหาใครนะฮะ ไม่ว่าคนนั้นจะทำงานดีหรือทำงานไม่ดีนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนมีสตินะฮะ มีสติ และเช็คคนของตัวเองนะฮะ เช็คคนของตัวเองนะฮะ อย่าไปหาขู่เขาว่ามีอุปกรณ์อะไรนะฮะ ไปขู่เขาซั่วมั่ว คิดว่าเขาไม่มีอะไร แล้วถ้าสักวันหนึ่งอะไปเจอต่อเขาให้นะฮะ โดยที่ไอ้คนที่โดนขู่อะเขาไม่ได้รู้อะไรเลย เขาอาจจะโดนอยู่แล้ว แต่เขาไม่รู้ แต่เสือกคุณกลับมาขู่เขาอะ มาขู่เขาให้เขากลัว ถ้าคนที่มันทำคุณก่อนน่ะ ขอโทษนะฮะ ถ้าคนที่ทำก่อนน่ะ เขารู้ว่าคุณเข้ามา แล้วถ้าเขาเฉย เขาปล่อยให้คุณทำ แต่เขาจะจัดฉากนั้นเข้ามาอีกทีหนึ่งอ่ะ เพื่อที่จะให้คุณน่ะเป็นแพะนะฮะ ผมว่า พูดอะไรต้องคิดนะฮะ อย่าไปหาขู่เขาว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆ บางทีน่ะ นายคุณน่ะ เขาไม่รู้เรื่องกับคุณหรอกว่าคุณน่ะไปทำเลวหรืออะไรไว้นะฮะ อย่าหาพูดอย่าหาทำ มีอุปกรณ์อะไรใช้เงียบๆ คุณเงียบทุกอย่างมันก็เงียบนะฮะ ฝากไว้เป็นข้อคิด สวัสดีครับ